แอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนดา500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครลีออกไซด์ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์นะครับผู้ให้การสนับสนุนแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดพร้อมด้วยอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่วันนี้ก็ส่งเสริมสนับสนุนนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของศึกเพชรยินดีของเราขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับ
เอาละครับเห็นชัดเจนแล้วครับว่า2ยกผ่านไปครับแม่ความเดือดนี่มีแน่นอนแล้วครับยกที่3ตามกันต่อครับยกนี้ในล้วนๆครับใช้ความแข็งแกร่งวัดกันครับ
มานี่แหละครับที่มาแฟนมวยติดกันงอมแงมคู่แรกที่ทุกท่านรอคอยครับต้องใช้คำนี้เลยครับ ทุกสัปดาห์ไม่เคยผิดหวังมาดูในครับ
ไอ้ สี่เข้าไป
ตอนนี้เอาบิดมา
เอา
เสียหลักเล็กน้อยแต่ยังไม่ถึงกับล้มครับ
ใช้ลูกแข็งแรงครับ
โอ้โหดู นี่ครับมาติดเข้าไปเพชรอลังการ เขมรขาว โอ้โหนี่ครับนี่คู่เปิดหัวนะครับคู่เปิดหัวมาแต่ว่าดีกรีความเดือดครับโอ้ยดูนี่เพิ่งยกสามคุณติ๊บมาเลือดเดี๋ยวมาครับ
โอ้โหศอก เลือดมาเมื่อไหร่อาจารย์สินแจกเมื่อนั้นก็เอาดูในครับเพชรอลังการล็อกแล้วก็เด้งตีเข้าไปครับว่าทางด้านของเขมรขาวติดอยู่ที่มุมครับดิ้นไม่ออกดิ้นไม่หลุดหนีไม่ออกกรรมการต้องแยกออกมาครับ
ดับเครื่องชนแล้วครับตอนนี้เพชรอลังการชนเข้าไป
โอ้โห
เจอตั้งกำแพงขา กรรมการงัดออกมาครับโอ้ข้อแขนแกแข็งแรงเลยครับเขมรขาวจังหวะ
โอ้โหซ้ายเอาศอกมา
อ้าวเนี่ยครับมาดูล็อก ล็อกได้ล็อกไปตีนัวเนี
ไอ้
ยกันอยู่วงในวัดกันที่พละกำลังครับ
นี่ครับโอ้โหดูครับพิกัดน้ำหนัก101 ปอนด์ชุดนี้ครับมาโอ้โหมามวยชั้นแนวหน้าหลายคนวงใน เอาตอนนี้จับสวยครับไฟแดงเพชรอลังการดูเต็มมา
ไอ้ ดู โอ้โห วัดกึ่นแล้วก็ใช้ความแข็งแกร่งครับเพชรอลังการเดินเข้าไปแข้งซ้ายของเขมรขาวหมดยกที่3ครับพักสักครู่เดี๋ยวมามันกันต่อครับ
สกุลนะครับดูแลบริหารงานแล้วก็สอนด้วยตัวเองเลยครับ ขอบคุณของสวนภูรีสอร์ทครับร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผามวยเด็ด789ครับพร้อมด้วย Talk of the Town และอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ครับโดยคุณสุเมธซื่อสัตย์มงกฎขอขอบพระคุณครับ
ครับ3ยกผ่านไปครับยังแรงไม่พอยังหนักไม่พอยังไม่สะใจครับใส่กันต่อดูครับนายล้วนๆอีกแล้วครับวัดความแข็งแกร่ง
โอ้คู่นี้มาออกอาวุธกันไม่หยุดเลยนะครับเพชรอลังการกับเขมรขาวครับ เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงออกทีวีออก
โอ้มาซ้าย
True for You มันต้องแบบนี้ชวนทะเลาะในเพชรอลังการติดตัวเขมรขาวแม่พยายามจะยก
เด้งตี
ตีคืนมาครับมายุบย่นนิดเดียวไม่ได้เลยครับ
นี่ครับมายกนี้แหละครับ
โอ้โห
ดูยกนี้ครับใครโชว์ใครฉายนี่ มาดู เหน็บเข้าไปตีเข้าไปเพชรอลังการโอ้โหอ้าว เชื่อว่าทั้งคู่ครับผู้สนับสนุนใจดีของเขาครับฝ่ายแดงก็มีปากคุ้งลงน้ำแข็งกับจ่าอุ้มจบป้าน้ำเงินก็มีบิ๊กนิวโอ้โห
โอ้โห หักทิ้งไปเลย
มาคุณติ๊บดูแข็งแรงจริงๆอ๋อไม่เป็นไรครับไม่เสียหายเท่าไหร่ขึ้นมาฉายแข้งซ้ายต่อ
เอาละครับมาจังหวะเมื่อสักครู่ใช้2แรงปะทะครับใช้ศิลปะมวยไทยแล้วครับ แรงโถมของคู่ต่อสู้ครับผสมกับเหลี่ยมนิดเดียวแล้วครับกระตุกนี่หัวทิ่มไปเลยครับเอาลุยต่อครับเป็นอากาศโอ้มาซ้ายของเขมรขาวคอยดักแข้งซ้ายดักไว้อยู่ในครับหยุดไม่อยู่ครับตีเข้าไป
อ้าวชอบแบบไหนชอบลูกแข็งแรงของแดงหรือชอบฝีมือน้ำเงิน
หักคืนโอ้โหหัวทิ่มทั้งคู่เลย
โอ้โหยกนี้นี่
โอ้โหสุด
มาซัดกันเต็มแม็กเต็มเหยียด
ๆซ้ายมา
วงในอีกรอบหนึ่งขวาในตี
ยับ
มาจับได้เปรียบเลยนะครับเขมรขาวแต่ว่าเพชรอลังการนี่แกก็ยกโอ้โหขยันเสียบขยันตีเหลือเกินครับ
โอ้โหนี่ครับมาของดีของดีไปก็โอ
โอ้โหศอกห้
ย
น้าสั่น
โอ้โหแต่ว่าเฉยๆเลยคุณติ๊บดู
โอ้ย
หมดยกที่4ครับพักแป๊บเดียวครับมันจริงๆคู่นี้ครับโอ้โห3คืนด้วยกันครับที่เวทีมวยชั่วคราวงานเทศกาลกินปลาครับวันอาทิตย์ที่ 25 26 27 ธันวาคมนี้ครับที่จังหวัดสิงห์บุรีครับก็มีท่านประธานดิ่งคลองสวนภูรีสอร์ทครับให้การสนับสนุนพร้อมด้วยเสี่ยเนาเพชรยินดีเสี่ยโบ๊ทเพชรยินดีพี่บักโจโคราชและพี่ยุทธศักดิ์ล็อกสารอ่ะเรียนเชิญครับมวยดีที่สิงห์บุรีพี่เตลำไซฝากมาครับ
ตามกันต่อครับยกสุดท้ายครับแม่สถานการณ์นี่ มันบีบไปทางด้านของฝ่ายแดงครับเป็นการเปิดเกมเดินครับเอายกที่แล้วนี่เดินไม่หยุดยกนี้ก็ยังคงเดินต่อครับขณะที่เขมรขาวตั้งรับครับอาศัยเก็บอาวุธเก็บการบางโต้ต้องดูครับแม่จังหวะนี้ซอยไม่หยุดครับเป็นอลังการ
มาขยันยกขยันตีเหลือเกินนะครับเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็งครับอ้าววงนอกของน้ำเงินวงในของแดงอ้าว
อ้าว
เหลี่ยมนี้ <laughs> เพชรอลังการล้มไปอยู่ด้านล่างครับเดินต่อครับแม่เกมจะเร็วนิดหนึ่งครับชก2พัก2อ้าวตีต่อตีต่อครับ
โอ้โหโอ้โหมาถึงตรงนี้ครับมาสถานการณ์มันยัง โอ้โห ดูครับมาตอนนี้ขยันเหลือเกินไฟแดงโอ้แต่ว่าน้ำเงินแกก็โต้นะคุณติ๊บดู
ดูแล้วครับคนนี้ได้ลูกขยันครับเดินไม่หยุดอะไรก็หยุดไม่อยู่ครับฝ่ายแดงเพชรอลังการขณะที่เขมรขาวมีเหลี่ยมครับแต่ว่าจังหวะนี้จะรับมากไปหรือเปล่าครับแม่ยกนี้นี่เพชรอลังการออกมานี่ต้องบอกว่าเต็มเครื่องเต็มกำลังจริงๆครับออส
นี่แหละครับคู่แรกของเราครับ
โอ้โหเอาแล้ว
โอ้โหเวลาเหลืออีก30วินะครับแต่ว่าทั้งคู่มั่นใจซะแล้วครับทั้งเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็งและก็เขมรขาวบิ๊กนิว72ครับ ว่าแค่คู่เปิดหัวครับศึกเพชรยินดีของโปรโมเตอร์โบ๊ทของเรานี่แสบซวงเลยครับถึงจุดนี้นี่แสบซวงไปแล้วครับ
โอ้โหสุดจริงๆแล้วครับแม่นี่แหละครับผลงานคุณภาพครับประเภท100 ปอนด์ร้อนวิชาครับประกบกันขึ้นมาเมื่อไหร่นี่ต้องบอกว่าเดือดสนั่นกันทั้งประเทศครับทางช่อง True4U 24 ครับ
หลายๆรอบเลยครับที่โปรโมเตอร์หนุ่มโบ๊ทจะฉีกคู่ฉีกไม่ได้ครับเพราะว่ามันสูสีขนาดนี้ครบ3ครบ5ยกแล้วครับเดี๋ยวดูครับโอ้โห มานี่ครับตอนนี้บรรยากาศภายในเวทีมวยราชดำเนินนี่โอ้โหบรรดาแฟนๆ เจียวจ้าวเลยครับ มาดูใบที่3ใบที่3ไปไหนครับ แดงครับโอ้โห มาพลิกอีกแล้วครับวันนี้ตั้งแต่คู่เปิดหัวเลยครับเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็ง